สบายดีพี่น้องคือเก่าครับมื้อนี้มาปอกบักทุเรียนคือเก่า หลังจากที่พักจากการเฮ็ดงาน บักทุเรียนมื้อนี้กะบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ ผม ประมาณเดาเดาเบิ่งประมาณหกกิโลครับบักทุเรียน ประมาณหกโลครับพี่ป้อม
ปอกว่า
ปอกครับวันนี้ปอกครับ
ปอกได้กิน
ปอกครับอันนี้เนี่ยครับเรียกหมากหนามหรือหมากทองคำนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วแหละครับหอมละ ก็เคาะดูนะครับเพราะว่าเราไม่มีไม้เคาะเราก็ใช้นะครับ ฟังเสียงมันนะครับ เนี่ยผมแอบเจาะดูแล้วเมื่อวาน
หอมหอมหอม
หอมไหมครับพี่บอม กลิ่นหอมถึงโน่นเลยนะครับ
หอมยั่วยวนใจมาก
อืม เปิดดูครับตรงนี้ แต่ก็ยังแข็งแข็งอยู่นะครับ บอกดูก็ยังแข็งแข็งอยู่ ดูพลูไหน ลองดูพลูนี้ดู เจาะเจาะดูนะครับว่ามันจะสุกหรือเปล่า ต้องกรีดนะครับกรีด ดูพลูนี้ น่าจะยังไม่สุก อีกสักวันไหม โอ้ ยังไม่สุกครับ หอมมาหอมแล้วแหละครับแต่ว่า กลัวไม่สุกนะครับ ดูใกล้ๆมันยังไม่สุก ว่าจะเป็นกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยว เราแหกดูอีก เฉือนดู สุกแล้ววะเนาะ แอบชิมดูครับว่ามันสุกหรือเปล่า อืม อร่อยอร่อยอร่อยอืมสุกแล้วครับ อืม กรอบนอกนุ่มใน พรีเมียมมากเลยนะครับเนี่ยครับอืม เจาะเลยพี่น้องเลย เอาละได้บาทเนี่ย อืม เริ่มเลยครับแหกเลยครับ นี่ครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ผมก็ปอกเป็นครับ ปอกได้ง่ายๆ นี่เลยภูนี้ ภูนี้ก็ภูใหญ่ครับ เลยครับ นี่ครับ ภูใหญ่ๆเราออกก่อน อืม โอ้ใหญ่เลยนี่ครับ ปาดลงไป ต้องใช้มีดคมๆนะครับ ในการปอกทุเรียน ถ้ามีดไม่คมนี่มันจะแพ้ มันจะแพ้แรงตัวเองนะครับ ครับ ผมเอาภูนี้ออกให้ดู ที่ผมปอกแล้วครับ มีดคมๆนะครับ มีคมๆต้องปอกนะครับ ถ้ามีดไม่คมเนี่ยโอ้ นี่ก็โดน โดนพลูพอดีครับ ไม่ตรงนะครับ โดนพลูไปพอดี เออ เสียดาย เฉือนเนื้อไปพอดี ไงออกครับ ผู้ชมครับ ออกมาแล้ว นี่ครับ พลูแรก ว้าว หอมเด้ อุ้ย มันคือหอมแท้ หอมแท้ หอมแท้นอ ไม่ยากครับ เฉือนออกไปเลยครับ เฮ้ย เฉือนพลูมันออกมาด้วยครับ ผ่าตรงนี้เลยครับทีนี้ แยกอองเต่ามันออกเลยครับ นี่ครับ อุ้ย นี่ครับ สวยมากครับ นี่ ผ่านไปครับคู่ที่หนึ่งครับ ผมก็ได้กินแค่นี้มาแล้วครับ เพื่อนให้ผมแกะซื่อๆ นี่นะครับ ตั้งใจให้มันปาด นี่แหละ จังสิได้กิน นี่นี่ อื้อหือ อืมกรอบนอกนุ่มใน แบบกำลังฟินเลยครับ พากินก่อนเด้อ มันจะน้อยๆนี่ มันเหลือน้อยๆนี่ อันนี้ก็มูลค่าเป็นสิบบาทนี่นี่ อันนี้น้อยเพิ่น ครับ อืมกำลังดีครับ กรอบนอกนุ่มใน หอมละไม กลิ่นไม่ฉุนละมุนลิ้น โอ้ มีครบทุกอย่าง หอม ทีนี้พลูนี้ครับ พลูเอฟเอฟนี่ครับ กรีดออกมาเลย พี เอฟ พลูเอฟเอฟต้นโตนี่ พลูนี่ พลูนี้ครับ อืม นี่ครับคุณผู้ชมออกมาแล้วพลูใหญ่ๆ ให้อีหลีได้พูดนี่ ว้าว นี่เลยครับ อืม อืม บอกไปกินไปพี่น้องเอ้ย อืม หอมละมุนละไม สูตรผมก็จะฟึบนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะปาดปากกระดองมันออกครับ ปาดอันนี้นะครับ ผ่ากลางเลยนะครับ ถ้าสูตรผม ใช้มีดคมๆนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องยาก บอกขึ้นยาก อู้ อันนี้มันอองใหญ่ อันนี้มันพลูใหญ่ พู ปาโทพี่น้อง ปาโท ปาโทนะ อือหือ มันพลูใหญ่มากครับ อือหือ การปอกทุเรียนเนี่ย มันก็ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์นะครับ และใช้มีดเนี่ยครับ ใส่ศาสตร์และศิลป์อย่างดอกใส่มีด เอ้ย ใช้มีดปอก เนี่ยมันเละครับมันละ หอมละมุน มุนลิ้น กินไม่ฉุน อืมแกะออกมาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องอือหือ ป้าดมาโบใหญ่แท้ มาพลูใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย อือหือ ถ้าไม่แกะวันนี้เนี่ยเสียเลยนะเนี่ย ภูบักเอฟเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งไงพุ่นนะพุ่นนะอู้ ภูใหญ่มากครับ อือหือ ภูใหญ่ดีครับ พร้อมแกะออกเลย อืม ยังเหลืออีกครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับ ยังเหลืออีกครับ เดี๋ยวแกะให้กินโชว์ มาแล้วสองพลู แกะมาแล้วให้กิน โอเคพี่น้อง จังพอกันซ้ำนี่แหละสวัสดีครับ